ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็อยากจะมาพูดจากัน ในชีวิต ที่มีประสบการณ์ ของการใช้ชีวิตแต่งงานครองเรือน สำคัญเหมือนกันถ้าหากว่าเรา ไม่มี หลักเกณฑ์ หรือหลักพระธรรมคำสอนนำมายึด มาเก็บรักษาไว้ในใจของเรา ก็จะอาจจะทำให้เราผิดพลาด นะหรือบกพร่องในกิจกรรมในหน้าที่ ที่เราจะแต่งงาน ร่วม เป็นครอบครัวเดียวกัน แต่สำคัญอย่างยิ่งที่เราต้องน้อมระลึกเอาไว้ในใจเป็นเครื่องเตือนตัวเรา สิ่งที่เราจะต้องน้อมระลึกก็เป็นเรื่องการละอายต่อบาป นะสิ่งที่ พ่อแม่ทั้งหลายปรารถนาจะให้ ลูกหลานทายาทนะได้สืบทอด ใช้ชีวิตด้วย สัมมาทิฏฐิกัน ต้องอ้างถึงสัมมาทิฏฐินั้นหมายถึงเราจะต้องมีศีลธรรม แล้วก็นำหน้านะตัวเหตุของการใช้ชีวิต คู่หรือชีวิตสมรสหรือการแต่งงานกัน สิ่งที่เตือนตัวเราเสมอก็เป็นเรื่อง นะ จะต้องไม่ไปมองส่วนที่เป็นปัจจัยภายนอก นำหน้า แต่เราจะต้องน้อมระลึกสิ่งที่เป็น ความสมบูรณ์ความสุขร่วมกัน นะหมายถึงทั้งสองครอบครัว ที่จะมาเป็นหมู่ญาติ นะหมู่กัลยาณมิตร หรือส่งเสริมกัน สำคัญทีเดียวนะตามประสบการณ์ของผู้สูงวัย ถ้าเราไม่มีเครื่องครองใจเอาไว้จะทำให้เราหวั่นไหว ได้โดยง่าย เพราะในกระแสโลก ย่อมพาให้เราหวั่นไหวไป เนื่องจาก ทุกอย่างนั้น ตาเห็น หูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นรับรส พร้อมกับสังคมต่างๆก็มีความชินกับเรื่องพฤติกรรมต่างๆ แต่ด้วยความชินต่างๆนั้นถ้าเราน้อมด้วยหลักของพระธรรมคำสอน เราจะต้องระลึกเสมอว่า อะไรที่ เบียดเบียนตนและคนอื่น อะไรที่ไม่สามารถ ส่งเสริมซึ่งกันและกันไปในทางของคุณงามความดี เราควรจะต้อง รับยั้งหรือระลึกระมัดระวังกันเอาไว้ เท่าที่เรามีประสบการณ์นะสมัยเยาว์วัยท่ามกลาง ไอ้สิ่งที่ต้องพูดเพราะเหตุว่าเราก็มีโอกาสบกพร่องหรือผิดพลาดเหมือนกัน ความพลั้งเผลอผิดพลาด เป็นเรื่องที่เรา เอ่อเขาเรียกกำลังใจไม่เข้มแข็งพอ ก็ทำให้เราหลงไหลนะไปสู่กระแสภายนอก ได้เหมือนกัน แต่การที่เรา ย้อนกลับมาเป็นปกติของเราเร็วไวนั้น ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง น้อมระลึกถึงชีวิตไม่เที่ยง ตามพระธรรมคำสอน ชีวิตเป็นทุกข์สิ่งที่เกี่ยวพันแล้วเป็นทุกข์ ถ้าเราสำนึกในเรื่องศีลธรรมนำหน้า สิ่งสำคัญที่สุดเราเห็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา ท่านใช้ชีวิตของท่าน ด้วยความกล้าหาญด้วยความรับผิดชอบ ด้วยจิตสำนึกในการเป็นผู้ให้นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราตั้งใจ ที่จะใช้ชีวิตที่ก่อนแต่งงานหรือจะแต่งงานกัน ก็ต้องศึกษาจิตใจเป็นหลักนะเราจะไม่ น้อมไปสู่สิ่งที่เป็น วัตถุภายนอกนำหน้า สิ่งที่เป็น เอ่อต้องพูดอย่างนี้ เพราะเราได้เห็นกันมากมายในสังคมยุคใหม่ๆที่มีโอกาสผิดพลาดนะปรารถนาจะสร้างปัจจัยภายนอก ก็ใช้ชีวิตประมาท นะไม่ได้มีความรู้สึกผูกพันไม่ได้สอดคล้องต้องกัน แต่เราเห็นแก่ปัจจัยภายนอก ก็ทำให้เกิด ความผิดพลาด จากสิ่งที่ ได้ใช้ปัจจัยภายนอก มาเสี่ยงกับชีวิตที่เราจะแต่งงานกัน นะเพราะฉะนั้นชีวิตคู่ชีวิตแต่งงานมีความสำคัญที่จะต้องน้อมเรื่องกำลังใจ ที่จะร่วมไม้ร่วมมือกันในการที่ จะสร้างบุญสร้างบารมี นะเป็นตัวอย่างที่ดีสืบลูกสืบหลาน ต่อสังคม ภายภาคหน้า ในสมัยโบราณเขาจะมีกิจกรรมนะพ่อแม่ปู่ย่าตายายจะต้องจัดสรรให้ ลูกนั้นถึงกาลเวลาก็ต้องหาคู่ ให้เพื่อจะให้ ดำเนินหน้าที่การเป็นมนุษย์การเป็นพุทธบริษัทสี่ ตามสมควร แต่ยุคใหม่เนี่ยก็ต้องให้โอกาส กับคนยุคใหม่ๆซึ่งโลกทันสมัย ก็จะต้องให้ เรียนรู้กันพบเจอกัน แล้วก็สามารถที่จะ ปรึกษาหารือร่วมไม้ร่วมมือกัน ที่จะต้อง เดินทางไปสู่การแบกหาม นะก็คือครอบครัวหรือคู่ ของเรา การชีวิต ร่วมกันระหว่างสองคนนั้น ที่จะต้องใช้ชีวิตร่วมกันเป็นเรื่องที่จะต้องให้อภัย และก็มีเมตตากัน นะเปรียบเสมือนเป็นพี่เป็นน้อง เป็น เพื่อนสนิทนะเป็นพ่อเป็นแม่ซึ่งกันและกัน นั่นเป็นเรื่องสำคัญเราจะผูกใจนะซึ่งกันและกันด้วยเป้าหมายเดียวกัน ก็คือจะเดินทางไปสู่เส้นทางแห่งสัมมาทิฏฐิ นะจะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างตนสร้างความดีงาม นะเคารพ ในหน้าที่ นะทั้งภายนอกภายใน ถ้าเรา เห็นพ้องต้องกันการที่จะร่วม นะเขาเรียกลงเรือลำเดียวกัน ก็จะต้องมีเป้าหมายของการ ฝึกฝนอบรมตนนำพาให้ เดินทางไปสู่ความพ้นทุกข์กัน เพราะเหตุที่เรา ต้องพูดเรื่อง ร่วมไม้ร่วมมือกัน เพราะสิ่งที่เราใช้ชีวิตนั้นจะประกอบไปด้วย สืบลูกสืบหลาน ที่จะต้องมีการละอายต่อบาปนะเพราะนั้น ถึงจะระลึกละอายต่อบาป แต่มนุษย์เราต้องยอมรับเรื่องชะตากรรม เรื่องวิบากกรรม เรื่องสิ่งที่เป็นไปโดยที่เรา นะประมาทหรือผิดพลาดหรือกรรมตามทัน แต่สิ่งที่เราจะต้องยึดมั่นถือมั่นเอาไว้เสมอนั้น ก็เป็นเรื่องชีวิตของเราจะต้องเดินหน้า ร่วมกันนะ นะร่วมไม้ร่วมมือร่วมใจ นะที่จะฝ่าฟันอุปสรรค เรียกว่า ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆเพื่อให้ <coughs> ชีวิตนั้น นะเกิดมาทั้งทีแล้วไม่เสียชาติเกิดนะ คำว่าไม่เสียชาติเกิดอาจจะตรงกันข้ามนะในเรื่อง กระแสโลก ถ้าเราเป็นพุทธบริษัทสี่ ในพระรัตนตรัย เราจะสำรวมกายวาจาใจนะ แล้วก็สิ่งที่เราจะเดินไปภายหน้า เราก็ให้กำลังใจกันนะให้อภัยกัน เพราะสิ่งที่สำคัญในโลกยุคใหม่จะปลุกเร้านำพาให้แข่งขันปัจจัยภายนอก เพราะฉะนั้นชีวิตก่อนแต่งงาน ความใกล้ชิดก็ดี การที่ ให้คำมั่นสัญญาต่างๆ ความจริงเรื่องคำมั่นสัญญา ก็ไม่ได้เท่ากับความรู้สึกที่จิตใจนะที่จะให้ อย่างไรจะให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหรือทั้งสองฝ่ายนั้น มีการร่วมไม้ร่วมมือกัน ว่าชีวิตทั้งหลายนั้นนะเราจะไม่ ปล่อยไปให้ชีวิต นะฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด นะเศร้าหมอง นะ เพราะฉะนั้นการที่เรามีกำลังใจภายใน เราจะเห็นว่าเราต้องมุ่งมั่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยอดีตนะฝ่ายชายจะต้องเป็นผู้นำ ครอบครัวนะจะต้องให้ แนวคิดให้ความคุ้มครอง นะแล้วก็พร้อมทั้ง พัฒนาชีวิตตามกำลัง ตามสมควร นะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องน้อม นะพระธรรมคำสอน เอาไว้เหมือนกันถ้าหากว่าเราใช้ชีวิต พร้อมที่จะใช้ชีวิตด้วยกันนั้น จะต้องไม่สร้างภาระ จนเกินกำลังนะ ก็ใช้ชีวิตกันก็ประนีประนอม นะเพราะฉะนั้น ตามประสบการณ์เนี่ยคำพูดก็ยังไม่เท่าการกระทำนะ ถ้าหากว่าเรา ใช้คำพูดไพเราะแต่การกระทำของเราไม่ได้มีจิตใจ ที่จะส่งเสริมกัน ก็เป็นเรื่องโลกมารยานะเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้เป็นโลกมารยา เราจะไม่มีคุณค่าต่อกันและกัน ในชีวิตก็เหมือนวัตถุปัจจัยภายนอก ความจริงชีวิตมีทั้ง ร่างกายมีทั้งจิตใจ ไม่ได้หมายถึงปัจจัยภายนอก ที่จริงแล้วชีวิตครองเรือนชีวิต การแต่งงาน เท่าที่ มีประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟัง ก็มีสิ่งล่อแหลมหลายประการเพราะเรายังเยาว์วัยกัน ในสิ่งที่เรายังไม่มั่นใจ ยังรู้สึกข้องใจยังรู้สึก ไม่สามารถจะเป็นผู้นำหรือผู้ตามกันได้ หรือเป็นเพื่อนกันได้ ก็เกิดการเบาะแว้งทะเลาะเบาะแว้งกันได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น จำเป็นต้องเปิดเผยสิ่งที่เรามีเราเป็น เราบกพร่องเรา จุดไหนที่เรา มีความรู้สึกโดดเด่นเราก็แลกเปลี่ยนเปิดเผย แล้วก็แก้ไขนะ อะไรที่สามารถ บอกกล่าวกันก็ต้องเปิดเผย การแต่งงานหมายถึงการร่วมชีวิตนะเพื่อจะสืบลูกสืบหลานนะให้ มีทายาท มีการสืบทอด เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่เรา ต้องมาพูดจากันเรื่องศีลสมาธิ แล้วก็ความตั้งมั่นในการที่จะเดินทางไปสู่การเป็นผู้ให้ เพราะฉะนั้นชีวิตแต่งงานก็คือการเป็นผู้ให้นะไม่ใช่หมายถึงการเป็นผู้ได้ เราจะให้ความสุขอย่างไรกับฝ่ายหนึ่ง นะ นะพ่อบ้านมีหน้าที่ นะ แสวงหาหน้าที่การงาน แม่บ้านก็มีหน้าที่ประกอบกิจกรรมการงาน นะให้การดูแลเก็บรักษา ให้กำลังใจนะเพราะนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะเพราะฉะนั้นถ้าเราได้น้อมหน้าที่ไม่ได้หมายถึงต่างคนต่างเหนื่อยต่างคนต่าง ตัดท้อต่อว่ากันก็เป็นเรื่อง ที่ทำให้ชีวิตเศร้าหมองกัน แต่อย่างไรก็ตามชีวิตยุคใหม่เราเห็นการใช้ชีวิตครองเรือนแล้ว ไม่ค่อยมีทายาทกัน เป็นเรื่องที่เราน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะว่า ต้องรอให้ตั้งเนื้อตั้งตัวได้เสียก่อนแล้วค่อยมีทายาท แต่เห็นปู่ย่าตายายของเรามีลูกมีหลานนะสี่ห้าหกคน เจ็ดแปดคนสิบคน เขาก็มีกันได้เขาก็เลี้ยงดูกันได้เหมือนกัน นะจนกระทั่ง มีหน้าที่การงานโดยชอบก็มากมาย นะแต่ส่วนที่เราได้เห็น การปลูกฝังการพัฒนาร่วมกัน ผลักดันให้ลูกหลานนั้น เดินทางสู่สัมมาทิฏฐิ ก็จะมีเกียรตินะมี เขาเรียกจะจะทำกิจกรรมก็สง่างาม เพราะพวกเราที่ เป็นพุทธบริษัทสี่ก็จะยึดหลัก ศีลธรรมนำหน้ากัน ไม่เอา เขาเรียก อะไรที่เป็นวัตถุปัจจัยภายนอก มานำเสนออวดอ้างเบียดเบียนกัน นะแต่ก็ทำให้มี คุณประโยชน์ทีเดียวที่เราได้เห็น ผู้ที่ฝึกฝนอบรมพระธรรมนั้นแล้วก็ใช้ชีวิตครองเรือน สืบลูกสืบหลานให้ มีประโยชน์ ต่อกันไปนะ ความที่เราได้เห็นครอบครัวยุคใหม่ๆขัดแย้งแตกแยกกัน จึงได้มีโอกาสน้อมระลึกมาพูดจาให้รู้ว่า อย่าใช้ชีวิตประมาท แต่ขอให้เราใช้ชีวิตตั้งมั่น นะกิจกรรมหน้าที่ของเราเราก็ต้องทำหน้าที่ การงานนะไม่ใช่หมายถึงเรา ถือว่าเรามีพร้อมปัจจัยภายนอก และเราไม่ประกอบหน้าที่การงาน เราก็จะเป็นคนไร้ค่าเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเราจะมีคุณค่าเพราะเราต้องมีการงานนะ หน้าที่การงานมีระเบียบรู้จักดูแลเรื่องชีวิตประจำวันของเรา นะในการที่ จะดูแลลูกหลานอย่างไรจะให้ เดินทาง หรือพัฒนาตน นะด้วยกำลัง กายวาจาใจ ที่ต้องอ้างคำว่ากายวาจาใจหมายถึงการจะต้องสำรวมระวังนะจัดสรรแบ่งปัน ให้เหมาะสมในปัจจุบัน ในสิ่งที่เป็นภาย ข้างหน้า การที่เราต้องอ้างเหตุ การที่เราคุมตัวเองนะหรือควบคุมตัวเอง การที่จะพูดจะจาก็ต้องยั้งคิด นะ ยั้งคิดเสียก่อนที่จะพูดพูดแล้ว ไม่ให้เกิดความทุกข์ความเศร้าหมอง นะเป็นเรื่องสำคัญทีเดียว ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ให้เกียรติกัน ความร้าวฉานสั่งสมไปเรื่อยๆก็ทำให้เกิด ความเศร้าหมองนะ เมื่อความเศร้าหมองก็ไม่เกิดผลดีประการใด เพราะฉะนั้น จึงต้องน้อมพระธรรมเสมอว่า สิ่งที่เรามีแรงกระทบกระทั่งกัน นะก็ต้อง ใช้หลัก การระลึกระวังการควบคุมตัวเอง นะด้วยกายด้วยวาจา ด้วยสิ่งที่เป็นจริงของชีวิตเรา แต่ก็อย่าประมาทนะการใช้ชีวิตแต่งงานก็ต้องเป้าหมายก็ต้องมีทายาท เราจะไปล็อกเราจะไปปฏิเสธคำว่าทายาทเนี่ยตอนแก่เฒ่า ตอนที่เราได้เห็นความ พัฒนาการของลูกหลานนั้น หายไปเนี่ยสมัยใหม่ ทายาทลูกหลานก็น้อยลงนะไม่ค่อยจะมี ไม่ค่อยจะ ให้กำเนิดกันเพราะว่า กลัวในเรื่อง จะเลี้ยงจะดู กันกลัวไม่ดี แต่ถ้าเรา ศึกศึกษาเรื่องบาปบุญคุณโทษเนี่ยเราจะไม่กลัว นะจะไม่กลัวเพราะว่า ในเมื่อเรามุ่งมั่นเชื่อในสัจธรรมของชีวิต ว่าชีวิตทั้งหลายนั้นเป็นเพื่อนทุกข์นะ เพราะฉะนั้นเหตุที่ต้องมีต้องเป็นเราเต็มที่เต็มกำลัง ที่จะให้ อาหารให้ที่อยู่อาศัยให้ความรู้ ให้แนวทางของการเลี้ยงชีพ แล้วก็ปลูกฝังนะเรื่องศีลธรรมเอาไว้ การปลูกฝังศีลธรรมไม่ใช่หมายถึงเราทำให้ลูกหลานของเรา เย็นชาเฉื่อยชา ไม่ขยันหมั่นเพียรไม่ใช่อย่างนั้น เรายิ่งมีศีลธรรมเนี่ยนะ เราจะมี เอ่อเขาเรียกสร้างความขยันหมั่นเพียรทั้งภายในก็คือจิตใจมุ่งมั่น ภายนอก ก็เป็นเรื่องร่างกายที่จะต้องทำหน้าที่ อย่างเต็มที่เต็มกำลัง พร้อมที่จะทำประโยชน์ให้เกิดกับตนพร้อมทำทำประโยชน์ให้เกิดกับท่าน เมื่อประโยชน์เกิดทั้งสองด้านทั้งตนและท่านนั่นหมายถึงเรากำลังสร้างบุญสร้างกุศลของเรา แต่ถ้าเราหวังประโยชน์แต่ตนไม่ได้หวังประโยชน์ท่านไม่ได้ทำประโยชน์ส่วนรวม ลูกหลานก็จะดูเหมือนกันนะ บรรพบุรุษเรา ทำพฤติกรรมอย่างนี้ เราก็จะเลียนแบบตามบรรพบุรุษเรา ถ้าเป็นมิจฉาก็จะตามมิจฉา แต่เป็นสัมมา ก็จะเดินทางสู่สัมมา เพราะนั้น เราได้ยินได้ฟังนะพระคุณเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ สั่งสอนเรื่องการครองเรือนบ้าง สั่งสอนเรื่องความอดทนอดกลั้นมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียร เหล่านี้เราได้ยินได้ฟังกัน แต่สิ่งที่เราจะต้องตักเตือนตัวเราเสมอนั้นก็เป็นเรื่องสตินี่สำคัญ สติเนี่ยสำคัญอย่างยิ่ง การที่เรารู้สึกตัว รู้สึกสิ่งที่ต้องดูแล น้อมหาความรู้สึกของเรา ว่าเราทำหน้าที่ของเรานั้น เต็มที่เต็มกำลังหรือไม่ นะถ้าหากว่าเรา เต็มที่เต็มกำลัง นะของการที่เรา เป็นภรรยาเป็นสามี ไม่ปล่อยปละละเลย นะเรื่องปัจจัยสี่ที่เราจะต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน คำว่าสามีภรรยานั้นหมายถึงเราจะต้อง เหมือนตัวคนเดียวเหมือนคนคนเดียวกัน นะนั้นการที่เราจะต้องน้อมว่า ทำไม คุณหรือท่านหรือเธอทำอย่างนั้นอย่างนี้ เราต้องถามว่าสิ่งนั้นเรารับกันได้ตั้งแต่ตอนต้นหรือไม่ นะไม่ใช่ พออกพอใจก็ไม่มีเหตุไม่มีผลนะ แต่ถ้าหากว่า อะไรที่มันเป็นตัวเป็นตนแท้ๆถ้ารับได้ตั้งแต่ต้นก็ต้องรับได้นะ นะบางท่านเขามีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ ต่อหมู่คณะสังคม แต่เรารู้สึกขัดใจเนี่ยบางทีเราก็ต้องยอมรับว่า ต้อง ยอมพิจารณาว่าเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อนเราหรือไม่ ในการที่ มีสามีกตัญญูมีภรรยากตัญญู ต้องแยกแยะเหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่แยกแยะเนี่ยก็ทำให้เรา ปฏิฆะหรือเกิดความรู้สึก ไม่พอใจนะ แต่จริงๆแล้ว ต้องไตร่ตรองเหมือนกัน การที่เราจัดสรรความกตัญญู ก็ต้องให้ได้รับความพอดีนะ มันต้องจนกระทั่งขาดดูแลตัวเองดูแลครอบครัวตัวเอง จนเกิดความทุกข์ยากเดือดร้อน ก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ต้องมีขอบเขต ในความพอดีนะเพราะฉะนั้น ตามที่ มีประสบการณ์และได้เห็น จากพ่อแม่ปู่ย่าตายายสืบมา จนถึงปัจจุบันกาล เราจะต้อง ระลึกระวังอย่างยิ่ง ในเรื่อง การที่เราจะเข้าชีวิตการแต่งงานนั้น ก็จะต้องระวังเรื่องถ้าเราน้อมเรื่อง หน้าที่ตำแหน่ง หรือปัจจัยภายนอก เอามายึดไว้ในใจ ก็ทำให้เราอาจจะผิดพลาดในชีวิตของเรา ต้องใช้ ความกล้าหาญที่จะดำเนินชีวิตของเรา ด้วยตัวเรานะด้วยสิ่งที่เราจะต้องสร้างขึ้นมาทำขึ้นมา แล้วก็พัฒนาขึ้นมานะจะมากจะน้อยก็ไม่ได้หมายถึงเราจะหมด เขาเรียกว่า หมดกำลังจากการทำดี หรือทำดีนั้นไม่ได้ผล แต่ความจริงผลอยู่ที่การทำดีแล้วเกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นะชีวิตช่างน้อยนักนะเพราะฉะนั้น เราใช้ชีวิตของเรือนก็ไม่ได้กี่สิบปี ก็ต้องพลัดพรากจากกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะคิดถึงการเป็นผู้ให้ในการที่จะใช้ชีวิตของเรือนนั้น เราจะให้ความสุข กับฝ่ายตรงข้ามอย่างไร ให้ความสมบูรณ์อย่างไร ให้กำลังใจ กันอย่างไรเพราะฉะนั้น ถ้าเราเรียนรู้การจะแต่งงานเรามาเรียนรู้การเป็นผู้ให้กัน ให้กันและกันให้การดูแลกัน ให้ชีวิตให้การทนุถนอม ในการที่ใช้ชีวิตร่วมกันนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นหลักของพระรัตนตรัยที่เรายึดมั่นถือมั่น นะก็เป็นการ ประคับประคองให้ชีวิตนั้น เดินทางสู่เบื้องต้นท่ามกลาง ของการใช้ชีวิตคู่นะ จะได้ สมบูรณ์ไปด้วย เห็นลูกเห็นหลานเป็นคนมีคุณธรรมความดี ขยันหมั่นเพียรแล้วก็กตัญญูสืบไป นะก็พอสมควรกับเวลา ก็ขอน้อมนำนะคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูด ประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ